มาค่ะระหว่างที่รอนึ่งปลาบู่ของเราสุกแม่น้องวุ้นก็จะมาตำในแจ่วพริกดิบค่ะใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะตามด้วยเกลือค่ะตามค่ะตามด้วยพริกละเอียดดีเยี่ยมสุดเลยค่ะ ตามด้วยพริกละเอียดจ้าใส่ลงไปค่ะ มาค่ะผ่านไปได้สามสิบนาทีแล้วเรามาดูซึงนึ่งปลาบู่ของเราเลยจ้านี่ ว้าวพี่น้อง หอมมากน่าจะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะอายหุ้ยเลยค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยไปค่ะบัดนี้ไปหาถาดมาจัดขึ้นเสิร์ฟลุงปลานาอากันเลยค่ะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนึ่งปลาบู่ของแม่น้องวุ้นจ้าไปค่ะ
น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นนี่ค่ะแม่น้องวุ้นเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดหนึ่งปลาบูเด้อค่ะเด้อหนึ่งปลาบูอันนี้เป็นปลาบูไอ้ล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักเรียบร้อยนะคะมีแต่ปลาบูเลยนะคะนี่เป็นปลาที่พ่อน้องวุ้นเพิ่นมักที่สุดเลยค่ะปลาบูเนาะค่ะเนาะล้างทำความสะอาดหมักเรียบร้อยค่ะปลาบูมีใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็กะหล่ำปีหนึ่งไส้กะหล่ำปีด้วยค่ะเมนูสิตำแจ่วพริกดิบค่ะมื้อนี้ก็สิมีบักพริกบักนาวเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสน้ำปลาเนาะค่ะเนาะสำหรับแจ่วของเฮาง่ายๆใส่น้ำปลาแดกน้ำจักหน่อยก็ได้ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยค่ะ มาจากก่อนอื่นเฮาก็สิจัดเรียงปลากับผักใส่ในซึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะเมนูใช้ใบมะกรูดกับตะไคร้ปูก้นซึงก่อนนะคะถ้ามีใบแมงลักใส่น้ำก็หอมคือกันเด้อค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีใบแมงลักแต่ใบมะกรูดกับตะไคร้ก็หอมนะจ๊ะ นี่ค่ะใส่ใบมะกรูดเรียงลงไปแบบนี้ใช้ปลาบูนะคะนำปลาบูที่เราหมักไว้จัดเรียงลงเลยค่ะ ปลาบูนี่แพงเนาะพี่น้องแม่นุ้นซื้อมาบ่รู้ว่าจักโลแต่ว่ามันร้อยหกสิบบาทค่ะเมื่อนี้ โลละโลละเท่าใดก็บ่ได้ถาม <laughs> ว่าอยากไอ้ว่าเห็นก็ซื้อเลยจ้ะนี่จัดเรียงลงแบบนี้เลยค่ะพี่น้องจ้ะ จัดเรียงปลาบูลงแบบนี้แม่นุ่นก็จะนำกระหล่ำปีเนาะค่ะเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็พาเป็นสีกเป็นสีกเลยพี่น้อง มื้อนี้ผักมีแต่กะหล่ำเด้อจ้ะ กะหล่ำก็หวานจ้ะถ้าเฮานึ่งเอาเพราะว่าถ้าเฮานึ่งนะความหวานของผักมันก็ยังอยู่ถ้าเฮาลวกหรือว่าต้มมันก็สิออกไปน้ำน้ำ นึ่งกินกับตำแจ่วพริกดิบค่ะ กะหล่ำหนึ่งหัวเด้อจ้ะ หัวหน่อยหัวใหญ่หรือว่าผู้ใดมีผักอย่างอื่นก็ใส่ได้เด้อจ้ะเพราะว่าสิเป็นผักต่างๆหรือว่าเฮ็ดหรือว่าหยังก็นึ่งได้คือกันจ้ะสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็สิจัดเรียงแบบนี้ได้เรียบร้อยแบบนี้ก็สิเอาไปใส่นึ่งใส่ซึ่งหนึ่งกันเลยจ้า นี่ค่ะแม่นุ่นได้เอาน้ำใส่ซึ่งแล้วก็ตั้งไฟเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะก็เอาซึ่งปลาที่เราจัดเรียงไว้ขึ้นใส่ได้จ้ะ แล้วก็ปิดฝาเลยจ้าง่ายๆค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะนึ่งไว้ประมาณสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะจังมาเบิ่งกันค่ะระหว่างที่เฮารอปลาสุกเฮาก็สิไปตำแจ่วพริกดิบกันเลยจ้า มาค่ะระหว่างที่รอนึ่งปลาบู่ของเราสุกแม่น้องวุ้นก็จะมาตำไอ้แจ่วพริกดิบด้วยค่ะใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้ะตามด้วยเกลือค่ะ ตำค่ะบัดนี้ ตำจนพริกละเอียดดีจังปรุงด้วยค่ะ ตำจนพริกละเอียดจ้าจังมาปรุงกันค่ะ นี่จะละเอียดแล้วเราก็จะเริ่มปรุงเลยนะคะเริ่มมาปรุงกันเลยจ้ะ แม่วุ้นจะใส่มะนาวประมาณหนึ่งซีกนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าไม่ใส่หลายค่ะใส่น้อยๆ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยผงชูรสจ้ะนี่ แค่นี้ค่ะพี่น้องจ้ากระยั่วจักหน่อย แค่นี้แหละค่ะสำหรับแจ่วพริกดิบของเรา เรียบร้อยไปค่ะวันนี้เอาถ้วยมาตักเลยจ้า ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะกินกับหนึ่งไอ้หนึ่งกะหล่ำหนึ่งปลาแซ่บซะเด้อจ้ะแจ่วพริกดิบของเราไปค่ะตักเลยจ้ามาค่ะ ตักตำแจ่วพริกดิบของเราขึ้นได้พี่น้องนี่ อืม ก็เห็นไอ้แก้วกับน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง จำข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับหนึ่งกะหล่ำหนึ่งปลา นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับไอ้แก้วพริกดิบกินกับหนึ่งปลาบูของเราไปค่ะวันนี้ไปเบื้องหนึ่งปลากันเลยจ้า มาค่ะผ่านไปได้สามสิบนาทีแล้วเรามาดูซึงนึ่งปลาบูของเราเลยจ้านี่ ว้ายพี่น้อง หอมมากน่าจะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะอายห้วยๆเลยนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ไปค่ะบัดนี้ไปหาถาดมาจัดขึ้นเสิร์ฟลุงปานาอากันเลยค่ะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนึ่งปลาบูของแม่น้องวุ้นจ้าไปค่ะ มาจ้าบัดนี้เตรียมถาดเตรียมไอ้แก้วพริกดิบของเฮามาแล้วแม่น้องวุ้นสิตักหนึ่งปลาขึ้นเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะมาจ้ากะหล่ำออกก่อนพี่น้อง กะหล่ำหวานๆนะคะถ้าเท่าหนึ่งหวานแน่นอนเลยค่ะกะหล่ำเพราะว่าน้ำความหวานของมันบ่ออกนี่ ตักกะหล่ำขึ้นก่อนจ้า หนึ่งหัวเฮามาผ่าออกมันก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอากะหล่ำสองฝั่งพี่น้อง แล้วเอาปลาไว้ตรงกลางนะคะเนาะ หอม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 หลายพี่น้องจ้า หอมในตะไคร้ใบมะกรูด นี่ค่ะ กะหล่ำออกแล้วบัดนี้เราก็สิตักปลาเลยจ้ามาค่ะเอาปลาขึ้นได้พี่น้อง เปื่อยดีดี ปลาบูนะคะปลาบูล้วนๆเนื้อปลาบูมันสิผุขาวสวยเลยล่ะค่ะ หอนๆพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยหอนๆหอมๆอายห่วยๆปากกระเปื่อยดีดีค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ หนึ่งปลาบู่ตำแจ่วพริกดิบค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลุงปานาอาทุกบ้านแล้วค่ะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกับแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ได้หน้าคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆจ้า